สวัสดีครบผมกรับผมโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคิ้วผิดคิ้วของใครกันวะวันนี้กำนันเขาไปแล้วไปไหนวะไปที่อื่นสิมีรับลูกค้านี่ไงไอสามชุกอะไรเนี่ยเออนั่นแหละเยอะแยะเลยโอ้ยวันนี้หน้าติดอะไรมาน่ะฮะหน้าติดอะไรมาเอ้าแป้งหน้าส้นอะไรนั่นเอ้ยมันรูปส้นชัดเลยหรอใช่เอ้าแล้วคอตุมมันแต่งหน้าไงวะเนี้ยโอ้โหคอตุมดีเนาะอันนี้ทําลายแกะลายให้ด้วยเอางี้ดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่ามาวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีอ่ามาทําอะไรนี่มีที่ที่สวยห้าไร่ห้าไร่เป๊ะหรือเปล่าเนี่ยวันนี้จะดูอ่ะเออมันอยู่ในเขตชุมชนนะแล้วก็ไม่ไกลจากตัวอนุสรณ์ดอนเจดีเท่าไหร่ประมาณเกือบเกือบสองกิโลอ่ะอ่าประมาณ2กิโลเท่านั้นเองเนี่ยออกถนนนี่เนี่ยคอนจีนี้อ่าขวาไปแล้วก็ถึงซ้ายแล้วก็ถึงดอนเจดีแล้ว ใช่ขวาไปประมาณโลหนึ่งอะ่ะก็ถึงถึงเอรัญญาเอา,าเอาเลยอนุสรเราจดินประมาณโลครึ่งอ่ะอ่ะประมาณนั้นเองเอนะอยู่ในชุมชนเลยอ่าดูบ้านเรือนเนยอะเลยใช่บ้านเรือนรีสอร์ทเพียบเพียบตรงเนี้ยบอกไว้เลยว่าวิวดีเหมือนกันนะอ่ะพาม,มาชมเลยแปลงไหนนี่ไงเนี่ยตอนนี้ดูนี่ก่อนไงเมื่อกี้เดินมาดูเขาเรียกอะไรนะลำรางเนี่ยมีน้ำเลยนะอ๋อลำรางแล้วห้าไร่เนี้ยกะว่าจะทําเกษตรแบบ ผสมผสานดีกว่าอพอจัดป้ายแจ็บเลยเพราะข้างนอกเนี่ยก็ทำนากันโอ้นาก็ใช่ไหมใช่ถ้าน้ำไม่มีเนี่ยน้ก็ทำไม่ได้มันทําไม่ได้เออนี่เราก็จะทําโครงการเลยเลยอ่าขุดสะไว้เลยหนึ่งลูกเอาด้านท้ายดีกว่าสะเพราะด้านหลังมันมีไอ้ลำรางเขาเรียกคูทิ้งอ๋ออันนี้คูรับฟื้นทาร่องสวนเข้าไปเลยใช่เอาน้ําไว้ข้างหลังอ่ามันเกษตรผสมผสานอ่ะปลูกเป็นแปลงนี้ใช่ไหมแปลงนี้ที่ แปลงนี้เลยนะขอบเขตมันเท่าไหร่เนี่ยนขอบเขตเนี่ยเนี่ยรังวัดเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ตรงนั้นเลยนะยาวไปตึงปืดประมาณ40เมตรไอธงอสีแหล่ๆนะไอธงตรงนั้นประมาณ40เมตรแล้วลึกลงไปประมาณ200เมตรเอ้ามันเป็นอัตราส่วนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะๆเลยนะเป๊ะๆเลยทีสวยๆตรงๆเลยไม่มีหักไม่มีเว้านะอ้าวสวยๆนะตอนนี้เจ้าของบอกอ่ยลุงทำนาไม่ไหวอลเดี๋ยวเพราะว่ามันน้ำทามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ้าวเอา เอาไอ้ทิดอึงไอ้หลานยศมาช่วยถ่ายโฆษณาให้หน่อยสิอ้าวได้จัดไปเออโหดูบอลเรือนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะรีสอร์ทอ๋อมีรีสอร์ทอยู่ด้านในแล้วก็ด้านหน้าเราก็มีบ้านอยู่แล้วบ้านไฟฟ้ามีประปามาไฟฟ้าประปาไม่ต้องพูดถึงนะตรงนี้มันก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยดูดูบ้านนู้นไะสระมีสระมีบัวหูสวยนะโอ้สระกับบัวสวยเลยเนาะเออเลี้ยงปลาเอาใส่บัวกันมากินได้ ใช่โอ้โหนี่ตรงนี้อากาศดีเออดีแต่วันนี้มันคึมๆหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกมาหน่อยอยู่แล้วใช่นะแต่ไม่เป็นไรเราก็ทำถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมชมหมดไปใช่ห้าไร่ขายหมดเนี่ยเท่าไหร่อ้าวเมื่อเช้าคุยกับลุงไว้เท่าไหร่ไวนะสองล้านเท่าไหร่นะสองล้านสองสองล้านสองเออจับได้แล้วจะหลอกกันหลอกสองล้านสองโอเคเออเนี่ยเอานี้เดียวมาเดินดูเอาเดินดูข้างในสักหน่อยนึงเพราะว่ามันจะเดินยากหน่อยมันเขาจะไม่ได้ไถจะไม่ได้ไหนไงอ่าเออ ข้อเสียข้อเสียเลยเนี่ยถนนเนี่ยแต่ว่ามันลงมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสัก30เมตรอ่าใช่มันเป็นอ่ามันเป็นถนนหินคุกเนี่ยประมาณนิดเดียว30กว่าเมตรเลยเนาะอ่าใช่แล้วก็จะเป็นคอนกรีตและอ่าอ่านั่นแหละนิดเดียวข้างข้างนี่ก็มีบ้านนะแต่ว่าด้านหลังเขาไมนได้ตัดเออหญ้ามันบางเป็นหลังคาสีฟ้าในทางในใชยไหมใช่ตรงนี้มีบ้านตรงนู้นก็มีบ้านบ้านตลอดไปจนนู่นมีบ้านชิดกับเราแหละเหมาะทําเกษตรผสมผสานบ้านสวนอะไรประมาณเนี้ยเส้นใหญ่เส้นใหญ่ เล็กน้ําไม่ใช่มาม่าไม่ใช่นั่นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่วิ่งข้าวดอนใช่ไหมเสาไฟนู้นอ๋อตรงนั้นเลยนะเลยไปหน่อยเป็น่นนเส้นใหญ่เลยโอเคไฟแดงไฟแดงไปออานี่มามาดูกลนี่เดี๋ยวจะหาว่าไอไอทิศอื่นนะโมโมยิงนั่นแหละเออไม่โม้สิปื้ดมานะดินดีน้ําดีนะแล้วก็เสียอย่างคือมันต่ำกว่าถนนประมาณสักหกสิบเซนได้นะอ่ะก็ขุดบ่อมาถมไม่ใช่ปัญหาเนาะออขุดบ่อมาถม ไม่ต้องเสียค่าดินอะไรเพิ่มใช่นี่เราทำทางเข้าท่งไหนก็ได้อ่ะหรือจะทำตรงนี้นี่ลักษณะอ๋อเนี่ยลักษณะด้านหน้าใช่ไหมเออนี่ไงเนี่ยอ่าสี่สิบสวยๆลังวัดไว้แล้วเออแต่ถ้าท่านบอกว่าเออไม่เห็นไอ้การลังวัดอ้าวเดี๋ยวเราจะวัดให้ก็ได้อ้าวได้ไม่มีปัญหาเอออันนี้คือสุดเขตยิงตามแนวเลยใช่ไหมแนวนี่เลยแนวนี้ไอ้ด้านขวาที่ทำนานี่คือไม่ใช่ไม่ใช่นะไอ้ของเรานี่คือไอ้ที่เปล่าๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรถึงป่ากระถินนู่นนะอ่านั่นแหละถึงขอบนู่นเลย อันนี้ก็มีบ้านเรือนเยอะแยะเลยใช่ไหมใช่เดี๋ยวลงมาดูสักหน่อยนด้านหน้าก็เป็นนาอ่านะด้านหน้าก็เป็นนาบ้านคนอย่างที่บอกนะเอาวันนี้จะเอาห้านาทีหรือคลิปยาวเนี่ยเอายาวไปเลยเอายาวเลยใช่ไหมเออท่านผู้ชมจะได้เห็นเอาจัดไปจัดไปเพราะว่ามันเป็นป่ารกๆไงมันจะใช่ไหมอ่าอ่ได้ได้ได้ไอห้าไล่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะอ่าย้ำไม่ฟังอีกรอบหนึ่งนะนี่นี่นี่เราเดินมาข้างล่างแล้วนะขอบ นี่ขอบมาอยู่ตรงนู้นเลยมามองอีกมุมหนึ่งนี่ขอบนี่เลยเลาะแนวนี้ไปเลยใช่มาตรงเนี้ยสี่สิบเมตรนะนะสี่สิบเมตรแล้วเนี้ยเลาะแนวตรงเนี้ยไปเลยด้านลึกสองร้อยเมตรมันน่าจะเดินไปข้างในมากไม่ได้แล้วล่ะใช่เพราะว่ามันค่อนข้างแฉะอย่างนี้หนึ่งพราอผมมนตกเมื่อเช้านี่ไงใช่เพราะว่ามันแฉะเอาง่ายๆนะให้ท่านผู้ชมมาชมด้วยตาท่านเองดีกว่าว่าเออสถานที่มันอยู่ในเขตชุมชนแล้วไม่ไกลจากตัวอนุสรณ์สถานไอกรุงเทพเนี่ยเวทเกตประมาณร้อยร้อยกว่าร้อยสิบกิโลน่าจะประมาณนั้นนะอ่า ไม่น่าเกินนั่นใช่ประมาณนั้นแหละน้อก็ต้องฝากหน่อยนิดนึงใช่สองล้านสองแสนหไร่ห้าไร่ดอนเจดีสุพันณบุรีถนนพุทธแดงด้วยกรุงเทพประมาณร้อยิโลประมาณร้อยสิบโลแต่ถ้าตัวเมืองออกไปเส้นนิดเดียวออกี่ถนนสี่เลนแล้วอาวออกประมาณโลนึงอ่ะถึงถนนสี่เลนเลยเส้นอูยยาดอนเจดีอ่ะสามสองสองเส้นที่ยิงไปองดอนอ่ะก็เลาะสี่เลนยิงไปก6กกิโล ใช่เข้าตัวเมืองนะเข้าตัวเมืองสุพรรณได้เลยนะสะดวกสบายในตัวองดวงก็มีของใช้ของกินของอะไรเพียบนี่ไงสถานที่ท่องเที่ยวอะไรวัดป่าเลยๆก็มีหรือจะเป็นสารหลักเมืองนั่นแหละตลาดร้อยปีสามชุกอะไรน่ะเยอะหมดออกออกได้หมดออกได้ทั่วเลยมันเป็นคล้ายๆไอ้อะไรนะใจกลาจุดศูนย์กลางตรงเนี้ยแยกซ้ายเลยแยกขวาแยกขวาแล้วไปดอนไอ้สามชุกแยกซ้ายก็เข้าเมืองออกได้หมดเลยจะเจ็ดปีแล้ว แปลงนี้เหรอที่ประกาศขายเหรอไม่ใช่เราเพิ่งจะมาถ่ายทำก็ฝากกด้วยแปลงนี้นะให้ถนนกุดแดงสองล้านสองแสนบาทไม่มีเศษเลยสองล้านสองเลยจัดไปทำไมต้องมีเศษไอ้สองนี้ยเพราะว่าเจ้าของก็เป็นภาษีหักโอนอาคารรังวัดให้ไงอยู่ให้หมดเลยนะชั้นจ่ายแค่เน็ตแค่นี้พอไม่ต้องจ่ายอย่างอื่นเลยอ่ะโอเคก็ขอฝากกันด้วยถ้าเรบวันนี้สองตัวบาทจะไปอารวาสที่สามชุกต่อ อ่ะจะตามกำนันโอ้ไปด้วยตอนเราเนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ๊ดไป